ที่คุกกี้รันได้ทำการอัปเดตใหม่ เป็นเวอร์ชัน 3.0.1 นะครับ โค้ดโปรของเก่าก็ใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรบอกโค้ดโปรใหม่ของคุกกี้รันนะครับ นี่เหมือนเดิมเลย เอาคุกกี้รันเอาไปใช้กันดูนะครับ ใส่โค้ด503 search หาตัวที่ลงท้ายด้วย 848 นะครับ 848 848 อยู่ไหนวะนี่ครับ 848 4251 4252 ตัวที่ลงท้ายด้วย 768 นะครับ 768 ลองหาดู นี่ 768 4250 modify 4252 หาตัวที่ลงท้ายด้วย e50 นะครับ e50 นี่ e50 4250 อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับใช้แพทช็อกโกดอปเหมือนเดิมนะครับ คุกกี้ใช้ตัวไหนก็ได้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ครั้งแรกเข้ามันจะช้าหน่อยมาแล้วครับ จะเห็นได้ว่าแพทช็อกโกดอกจะผลิตหัวใจออกมานะครับ จะเปลี่ยนสิ่งกีดขวางเป็นเหรียญนะครับ ห้ามทำเหรียญเกิน 50,000 นะครับ อาจจะโดนแบนได้ ฝาก subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าคุกกี้รันมีเวอร์ชันใหม่ๆออกมา ผมจะ อัพคลิปลงให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ